อันยอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสงครามเกาหลี สงครามเกาหลี คริสต์ศักราช 1950 ถึง 1953 เกิดขึ้นในคาบสมุทรเกาหลี หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง กล่าวคือ ญี่ปุ่นได้เข้าครอบครองคาบสมุทรเกาหลีมาตั้งแต่คริสต์ศักราช 1910 ต่อมาเมื่อญี่ปุ่นเป็นผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่สอง มหาอำนาจจึงเข้าครอบครองคาบสมุทรเกาหลีไว้ องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เส้นขนานที่ 38 องศาเหนือเป็นแนวแบ่ง โดยกำหนดให้ดินแดนเหนือเส้นนี้อยู่ในความดูแลของสหภาพโซเวียต โดยมีรัฐบาลปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ และใต้ดินแดนเส้นนี้อยู่ในความดูแลของสหรัฐอเมริกา ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย และจัดให้มีการเลือกตั้งเพื่อรวมเกาหลีทั้งสอง แต่สหภาพโซเวียตไม่ยินยอมที่จะให้มีการจัดการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตาม สหรัฐอเมริกาได้จัดการเลือกตั้งในเกาหลีใต้ในเดือนพฤษภาคม คริสต์ศักราช 1948 พรรคการเมืองที่นิยมสหรัฐอเมริกาประสบชัยชนะ การเลือกตั้งดังกล่าวเท่ากับเป็นการปิดหนทางรวมเกาหลีลงทันที ในวันที่ 25 มิถุนาคม คริสต์ศักราช 1950 กองกำลังของเกาหลีเหนือ ซึ่งพร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียต ได้บุกลงมายังเกาหลีใต้ ต้องจัดการประชุมฉุกเฉิน แต่สหภาพโซเวียตไม่ยอมเข้าประชุม และรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์พยายามคัดค้าน ดังนั้นประธานาธิบดีทรูแมนแห่งสหรัฐอเมริกาจึงได้สั่งเคลื่อนกองกำลังของตนเข้าช่วยเกาหลีใต้ กองกำลังของสหรัฐอเมริกาได้ขับไล่เกาหลีเหนือออกไป และเข้าไปยึดพื้นที่ในเกาหลีเหนือได้ถึงบริเวณแม่น้ำยาลู่หรือแม่น้ำอัมนก จีนประกาศเตือนให้สหรัฐอเมริกาถอนกำลังออก แต่นายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ไม่ปฏิบัติตาม จีนจึงได้ส่งกองทัพบุกเข้ามาถึงในเกาหลีใต้ แต่ถูกกองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตอบโต้ จีนจึงต้องล่าถอยกลับไป นายพลแม็กอาเธอร์ต้องการขจัดจีนออกจากสงครามครั้งนี้ จึงได้สั่งปิดล้อมชายฝั่งของจีน และยังสั่งให้ถล่มฐานทัพรัสเซียในแมนจูเรียด้วย แต่ประธานาธิบดีทรูแมนไม่เห็นด้วยกับแผนนี้ เพราะเกรงว่าจะเป็นการดึงสหภาพโซเวียตเข้าสู่สงคราม จึงสั่งย้ายนายพลแม็กอาเธอร์ และแต่งตั้งนายพลแมทธิวริสเจ มาเป็นผู้บัญชาการแทน จนกระทั่งนายพลดไวท์ ดี ไอเซนฮาวร์ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนต่อมา จึงได้ดำเนินนโยบายประนีประนอมมากขึ้น สหประชาชาติได้พยายามไกล่เกลี่ยให้เจรจายุติสงครามในคาบสมุทรเกาหลี การสู้รบได้ยุติลงเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ค.ศ. 1953 ความตกลงในการสงบศึกเกาหลีได้ถูกลงนาม ข้อตกลงในครั้งนี้ได้สร้างเขตปลอดทหารเกาหลี เพื่อเป็นการแบ่งแยกเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ และอนุญาตให้มีการส่งตัวเชลยศึกกลับคืน อย่างไรก็ตาม สนธิสัญญาสันติภาพไม่มีลงนาม และทั้งสองประเทศเกาหลียังคงทำสงครามกันอยู่ และมีส่วนร่วมในความขัดแย้งที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ ในเดือนเมษายน ค.ศ. 2018 ผู้นำเกาหลีเหนือและผู้นำเกาหลีใต้ได้มาพบกันที่เขตปลอดทหารเกาหลี ได้ทำข้อตกลงที่จะทำงานร่วมกันภายใต้สนธิสัญญาเพื่อยุติสงครามเกาหลีอย่างเป็นทางการ แต่ทว่าต้องหยุดชะงักลง เนื่องจากผู้แปรพักตร์ในฝั่งเกาหลีใต้ทำโฆษณาชวนเชื่อโจมตีใส่รัฐบาลเกาหลีเหนือ และนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือคนปัจจุบัน เป็นเหตุทำให้เกาหลีเหนือต้องระเบิดสำนักประสานงานร่วมของสองชาติเกาหลีในเมืองแคซอง ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้สองชาติต้องกลับเข้าสู่สภาวะความตึงเครียดอีกครั้ง ที่อาจจะนำไปสู่สงครามเกาหลีในครั้งถัดไป สงครามเกาหลีทำให้มีผู้เสียชีวิตไปไม่น้อยกว่า 2.5 ล้านคน ทำให้ชาวเกาหลีต้องได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และต้องอพยพลี้ภัย ส่วนทรัพย์สิน บ้านเรือนราษฎรถูกวางเพลิง และถูกทิ้งระเบิดถล่มเสียหายเป็นจำนวนมาก ในด้านการเมืองนั้น สงครามในครั้งนี้ทำให้เกาหลีต้องแยกออกเป็นสองประเทศ และทั้งสองประเทศต่างระแวงสงสัยในการแทรกแซงของอีกฝ่ายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นโอกาสที่เกาหลีจะรวมเป็นประเทศเดียวกันก็ยิ่งห่างออกไปมากขึ้น คลิปวิดีโอที่ทุกคนได้รับชมไปเมื่อกี้ จัดทำโดย นายต้นน้ำ พรหมนะ เลขที่ 1 นางสาวกนกพร ยศกาบ เลขที่ 13 นางสาวปวลิสา แสงบุญ เลขที่ 17 นางสาวปาริชาติ ตุงคณาคร เลขที่ 20 นางสาววรรณสมน ทองมี เลขที่ 25 นางสาวกิติยา เตจะภัย เลขที่ 29 และนางสาว Pornthewee Potipan เลขที่ 30 เสนอ คุณครูพัชรมน ใจมา คุณครูประจำรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนป่าซาง ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้จนจบคลิป ขอบคุณค่ะ